นี่ทีมงานคุณฟุ้งก็พร้อมแล้วครับ จะเป็นงาน งานทำบุญเลี้ยงพระเพลนะครับก็ยินดี นะครับไปรับ รสชาติแบบอาหารแบบไทยๆนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะครับที่ไว้ใจทีมงานของเราก็เข้ามาติดตามในเพจได้นะครับงานเล็กงานใหญ่ฟุ้งโภชนาจัดให้ได้นะครับ ผัดชาผัดชานะครับ ผัดชา คุณฟุ้งโภชนานะครับ รสชาติแบบไทยๆ ครับ
แล้วก็ยกขึ้นอ่ะน้องว่าจับ จับจับจับ
แล้วไปเลย อืม ครับเราจะส่งพระพุทธนะครับเราจะซีนให้เลย ของพระพุทธพระพุทธพระพุทธ ออเดิร์ฟทุกขั้นตอน ครับ เลย ออเดิร์ฟ สวยงามปรุงโภชนารสนะครับเราก็จะซีนให้กันแบบนี้เลย เพื่อความสะอาดนะครับ อืม คุณปรุงโภชนารสชาติแบบไทยๆกระพงส้มตำนะครับ คุณฟุ้งโภชนา รสชาติ โลหน่อยไปแล้ว เอาเจาะโลหน่อย
เอาจานมาได้ไหม
ทุกอย่างตรงปกนะครับทุกอย่างตรงปก ชาครับผัดชาผัดชา
เอาจานไหม
ต้มจืด เยื่อไผ่ครับอืมไป เลย นี่ข้าวผัดกุ้งครับข้าวผัดกุ้งไปเลยข้าวผัดกุ้งไปเลย
สอง
ตกตกกระจายหมดเลย
สิบสอง สองสี่